ซ่อมพัดลมเชียงรายสวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกนะครับ วันนี้เราจะมา ยัดขดลวดนะครับ เราจะเอาขดลวดใส่ลงไปในสเตเตอร์นะครับ ขดลวดเรามีเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ ซึ่งก็แน่นอนก็ก็ต้องเป็น ขดลวดขดรันนะครับ อันนี้คือผม ก็ได้พันมาเรียบร้อยนะครับ ขดรันเดี๋ยวเราจะเอาขดรันใส่ลงไปในสเตเตอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ วิธีการใส่ก็เหมือนที่ผมได้ อธิบายในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวก็คือ ตอนนี้นะครับผมพันก็ให้สาย สาย สายไฟที่เข้านะครับ ก็ให้เข้าขด เล็กก่อนนะครับ ก็คือขดนี้ นะครับ ก็คือขดนี้ ดังนั้นแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาขดเล็กนะครับ ใส่ก่อน หลังจากนั้นก็ขดใหญ่นะครับ เล็กใหญ่เรียงแบบนี้นะครับ ส่วน กระแสไฟนะครับ ก็หมุนตามนี้เลยนะครับ ตามที่เราได้พูดคุยกันไปในคลิปก่อนนะครับ แล้ว <coughs> แล้ว การใส่ในแต่ละช่องสล็อตนะครับ เราก็จะใส่แบบนี้เลยนะครับ เรานับไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ช่องนะครับ หนึ่ง กับสองนะครับ หนึ่ง กับสอง คือเราจะใส่หนึ่งกับสองใช่ไหมนะครับ เว้น สาม สี่ เพราะว่า สาม สี่ เป็นสตาร์ทนะครับอ่าแล้ว ห้า กับ หก นะครับอ่าตามแผนผังนี้เลยที่เราได้คุยกันไปคลิปก่อนนะครับ ดังนั้นแล้วหมายถึงฝั่งเนี้ยนะครับ ฝั่งนี้คือ ฝั่งนี้เป็น ขดเล็กใช่ไหมขดเล็กก็คือวงในใช่ไหมครับ วงในคือเลขอะไรครับ วงในคือเลขสองกับสี่เอ้ยสองกับห้าใช่ไหมครับ ดังนั้นแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้ต้องเป็นช่องสล็อตช่องช่องโน้นนะครับ ตรงนี้ต้องด้านนี้ต้องเป็นช่องสองอันนี้ต้องเป็นช่องห้าใช่ไหมครับอ่า ส่วน สเตเตอร์นะครับ ผมก็ทำเครื่องหมายเอาไว้เพื่อให้เพื่อนๆได้ดูไปด้วยกันนะครับ เราก็จะใส่แบบนี้นะครับอ่าตรงนี้สมมุติเรานับช่องนะครับ เรามีหกเลขใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกใช่ไหมครับไอ้ที่ผมทำเครื่องหมายขีดยาวๆนี่ก็คือเป็น ขดใหญ่นะครับขดใหญ่ ตรงนี้นะนะครับ แล้วจุดเล็กๆเนี่ยนะครับ ก็เป็นขดเล็ก แล้วเว้นสาม สี่เอาไว้ใช่ไหมนะครับ เราจะใส่ไปหนึ่ง สองกับ ห้า หกใช่ไหมครับสาม สี่เราเว้นเอาไว้นะครับอ่ะเหมือนแผ่นผังนี้เลย นะครับ อ่าสาม สี่เราเว้นเอาไว้นะครับโอเค เดี๋ยวเราไป ใส่ขดลวดลงไปในสเตเตอร์ครับผมอ่าอันนี้ผม อ่าผมติดเอาไว้ตรงนี้กันแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆจะได้ อ่า คือดูตามนะครับอ่า อ่า อ่ะ นะครับ อ่าเราจะได้ไปดูดูดูไปด้วยกันนะครับ โอเค จะได้ไม่งงว่าผมกำลังทำอ่าขดไหนขดไหนไฟวิ่งทางไหนนะครับจะได้ดูไปด้วยนะครับ อ่ะเราจะเริ่มขดนี้เลยนะครับผมจะ เอาขดเล็กใส่ก่อนนะครับขดเล็กใส่ก่อนเพราะว่าขดเล็กเนี่ยมันมี สายไฟออกมาใช่ไหมครับขดเล็กใส่ โอเคนะครับ ขดแรกเนี่ย ไฟเข้าทางนี้แล้วออกทางนี้ นะครับไฟเข้าทางนี้ออกทางนี้ดังนั้นแล้วสายไฟต้องอยู่ด้านซ้ายสุดโอเค เดี๋ยวเราไปหาสายไฟก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนเนาะ ผมจะเคลียร์ให้ตรงนี้ อ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้สะดวกกับ เวลาเราทำงานนะครับ อ่าอ่า อ่ะอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะแบบนี้เลยนะครับ โอเค มาละนะครับขดที่หนึ่งใช่ไหม ขดที่หนึ่งใส่ยังไงครับ ตอนนี้สายไฟนะครับ ตอนนี้สายไฟอันนี้คือขดที่หนึ่งที่เราจะเอาใส่นะครับ สายไฟ ใช่ไหมสายไฟเข้าทางนี้เข้าทางนี้ใช่ไหมครับนี่คือเส้นนี้นะครับตามแผนผัง เดี๋ยวนะเออ นะครับสายไฟ สายไฟสายไฟเข้าทางนี้นะครับ ทางด้านซ้ายนี้ตามแผนผังนะครับเสร็จแล้วก็ออกทางไหนครับ ก็ออกทางขวาก็คือเส้นนี้ เส้นนี้นะครับที่ออกทางขวา นี่นะครับ นี่คือเส้นนี้ นี่คือเส้นนี้นะครับเส้นนี้ ดังนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะจับ ลวดใส่แบบนี้เลยนะครับนี่เราจะยัดแบบนี้เลยนะครับโอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะยัดใส่ลงไปเลยนะครับอ่าผมขอ อ่าเอากล้องลงมาหน่อยนะครับจะได้เห็น อ่าเดี๋ยวยังไงดีครับ อ่า ขดเล็กตรงนี้นะครับ ขดเล็กตามที่เราทำเครื่องหมายเอาไว้นะครับก็ช่อง ช่องที่สองกับห้าใช่ไหมนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ผมจะใส่ด้านสองก่อนเนาะนะครับ ใส่ด้านที่สองก่อน อ่าเสร็จเป็นหนึ่งด้านครับ ด้านที่สองเสร็จไปหนึ่งด้าน ต่อไปช่องห้าครับ เดี๋ยวผมจะเอาช่องช่องห้าใส่ลงไปนะครับ ช่องที่ห้า นี่ผมก็ใช้ไม้เขี่ยลงไปนะครับ ไม้ช่วยเขี่ยครับ อ่ะได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ตอนนี้เราใส่เรียบร้อยนะครับ ขดเล็กใช่ไหม เอ่อเพื่อที่จะป้องกันนะครับป้องกันมันอาจจะโผล่ออกมาเราก็ใช้ไมล่าแบบใส่ชั่วคราวไปก่อนนะครับ เอาไมล่ายัดลงไปใส่ชั่วคราว กั้นชั่วคราวไว้ก่อน ป้องกัน เดี๋ยวอาจจะหลุดออกมานะครับ นี่อ่าโอเค ต่อไป ขดใหญ่ครับ ไฟวิ่งแบบนี้ใช่ไหมตุ๊ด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 หมุนแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็โผล่ด้านนี้ใช่ไหมดังนั้นแล้วเดี๋ยว เส้นขดใหญ่เนี่ยเราจะให้โผล่ออกมาด้านขวานะครับอ่าลองลองดูซิ เส้นไหนที่จะโผล่ออกมาด้านขวาครับอ่าหมุนยังไงดีครับ อ่าหมุนหาก่อนหมุนหาก่อนครับ อืม นี่เจอแล้วครับ อ่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจัดก่อนนะครับ จัดให้มันเป็นเรื่องเป็นราวก่อน อ่ะก็คือก็คือเส้นนี้นะครับอ่าเพื่อนๆดูนะครับ อ่า ตอนนี้ ไฟนะครับไฟก็จะ คือไฟของเราเนี่ยจะวิ่งแบบนี้ใช่ไหม นะครับวิ่งแบบนี้วิ่งวิ่งตามเข็มนาฬิกา ใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็ ออกมาเส้นใหญ่มาเส้นนี้ เส้นใหญ่ตรงนี้มันก็หมุนตรงนี้อีกสุดท้ายแล้วก็ออกด้านขวา ก็คือเส้นนี้ งงไหมครับตามตามแผนผังเลยนะครับอ่าเดี๋ยวดังนั้นแล้วเดี๋ยวผมก็จะคือจะจับแบบนี้ใส่แบบนี้เลยนะครับ โอเค เริ่มต้น ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้มือแบบคลี่ๆลงไปแบบนี้ก่อนนะครับ ถ้ามันใส่ยาก เริ่มใส่ยากเราก็จะใช้ไม้เขี่ยลงไป เริ่มต้นผมยังไม่ใช้ไม้นะครับ ก็จะใช้มือแบบ คลี่ๆลงไป อ่าเสร็จเป็นหนึ่งด้านครับ เสียบเอาไว้ก่อน อ่ะตอนนี้เราพันใส่ ชุดแรกลงไปเรียบร้อยนะครับสำหรับขดลันนะครับ อ่า สายออกด้านขวานะครับ ก็ออกด้านนี้นะครับสายเข้าเข้าด้านนี้นะครับอันนี้คืออ่า ขั้วด้านซ้ายนะครับออกด้านขวา นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะใส่ขดเล็กนะครับคืออ่าไฟออกตรงนี้นะครับดังนั้นแล้วขดเล็กก็จะใส่ร่องนี้ใช่ไหมนะครับแต่ไฟจะเข้าตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับตามที่เราได้เรียนมานะครับไฟต้องเข้าฝั่งนี้ นะครับอ่า นี่ตรงนี้นะครับไฟไฟต้องเข้าฝั่งขวาของของร่องเล็กนะครับก็คือ ก็คือตรงจุดนี้นะครับอืมด้านนี้นะครับ อ่าอันนี้ทบทวนให้นะครับ อ่ะ ดังนั้นแล้วก็จะต้องหมุนแบบนี้ สายไฟต้องหมุนแบบนี้ใช่ไหมครับ คือไฟเข้าฝั่งนี้ใช่ไหมนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ อ่าสายสายไฟต้องเข้าฝั่งนี้ นะครับ อ่าสายไฟต้องเข้าฝั่งนี้นะครับฝั่งขวานี้ นี่ยาวเดี๋ยวผมหมุน พันแป๊บนึงนะครับ มันยาวเกินไป ร่องเล็กมันจะใส่ง่ายนะครับแต่เดี๋ยวเราก็ต้องใส่ อีกนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับสำหรับร่องเล็ก แต่ถ้าเป็นร่องใหญ่เนี่ยเราใส่ ไมล่าแบบถาวรไปเลยนะครับแต่ร่องเล็กต้อง อย่าเพิ่งใส่ไมล่าถาวรนะครับ ใส่แบบชั่วคราวไปก่อน เพราะว่ามันยังไม่เสร็จครับ นี่ร่องเล็กผมก็ใส่ไมล่าแบบชั่วคราวไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องถอดออกนะครับ ถอดออกเสร็จแล้วก็ ใส่ ชุดใหม่นะครับ สตาร์ท อ่า ต่อไป ขดลันไอ้ขดลัน ใหญ่ครับขดใหญ่ครับ ขดใหญ่ก็ อ่าไฟไฟวิ่งแบบนี้ใช่ไหมครับอ่า ดังนั้นแล้วเดี๋ยวสายออกเนี่ยของขดใหญ่ใช่ไหมต้องออกฝั่งซ้ายนะครับออกฝั่งซ้าย ม้วนไปแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราเลือกเลือกให้สายเนี่ยนะครับให้หมุนออกทางฝั่งซ้าย อ่า อ่าเดี๋ยวเราก็ดูครับ สายให้หมุนออกฝั่งซ้าย สายไฟสายไฟออกนะครับ สายไฟออกนะ นี่เส้นนี้ครับนี่ เส้นนี้ครับเส้นนี้คือไฟออกใช่ไหมก็คือเขาคือคือลายลวดเนี่ยมันจะหมุนมาแบบนี้ก็คือฝั่งซ้ายนี้ดังนั้นแล้วเวลาเราจับแล้วก็ใส่แบบนี้นะครับ นี่ อ่า นี่เสร็จเป็นหนึ่งด้านครับ ใส่ไมล่าถาวรลงไปเลยครับถ้าเป็นขดใหญ่นะครับ <laughs> ไมล่าถาวร หมายถึงว่าใส่แบบ ไม่ต้องเอาออกอะนะครับ <laughs> ความหมายของผมนะ ไมล่าถาวร <laughs> ใส่แบบไม่ต้องออกแล้วไงนะครับ แต่ถ้าไมล่าชั่วคราวก็เดี๋ยวเราต้องออกใหม่ เดี๋ยวค่อยจัดอีกทีนึงก็ได้นะครับ โอ้อันนี้มันเบี้ยว โอ้อันนี้เบี้ยวครับเดี๋ยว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 ค่อยจัดกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลัวจะลืมนะเนี่ยเดี๋ยว ใส่ให้มันแบบสวยๆหน่อย ให้สวยๆให้สวยๆ ครับตอนนี้เราก็ใส่ ขดรันชุดที่สองเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะ ใส่ ขดรันชุดที่สามนะครับก็เช่นเคยนะครับเราใส่ขด เล็กก่อนนะครับ <coughs> เมื่อกี้ไฟออกด้านนี้ใช่ไหมครับอ่าตอนตอนนี้คือสายนี้นะครับออกด้านซ้าย อ่าดังนั้นแล้วเวลาเราจะเอาใส่ก็คือเข้าฝั่งนี้ได้เลยนะครับหมายถึงฝั่งตรงนี้นะครับ ตรงตรงนี้เป็นขดใหญ่ใช่ไหมนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ขดเล็กก่อนก็คือเข้าตรงนี้ได้เลยไม่ใช่เข้าฝั่งนี้นะครับเพราะว่าไฟออกซ้ายก็เข้าขวาตรงนี้ได้เลยนะครับโอเค ใส่กันต่อครับ ครับตอนนี้ เราใส่ ขดเล็กเรียบร้อยนะครับสายไฟขดที่สามนะครับออกฝั่งขวาใช่ไหมนะครับหมายถึงขดเล็กนะนะครับ ขดใหญ่ก็ต้องออก ฝั่งขวาเช่นเดียวกันนะครับหมายถึงว่าออกฝั่งนี้นะครับอ่าดังนั้นแล้วผมก็ต้องจัด ขดใหญ่นะครับให้สายไฟออกฝั่งขวาอ่าก็คือเส้นนี้ใช่ไหมเส้นนี้จะเชื่อมไปหาขดสี่นะครับก็ตอนนี้เขาออกฝั่ง ฝั่งนี้นะครับดังนั้นแล้วเดี๋ยวผมก็จะจับแบบนี้ยัดยัดใส่เข้าไปนะครับ ครับตอนนี้ก็ เราใส่ขดรันเรียบร้อยนะครับ ขดรันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีอยู่สี่ขดนะครับ แต่ละขดก็จะมีเล็กใหญ่ เล็กใหญ่นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะ ใส่ขดสตาร์ทกันนะครับ ขดสตาร์ทก็คือช่องที่เหลือนะครับที่ว่าช่อง หมายเลขสามหมายเลขสี่นะครับเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไป ครับต่อไปเราก็จะใส่ขดสตาร์ทนะครับวิธีการใส่ขดสตาร์ทก็จะเหมือนกันเลยนะครับก็คือสายไฟเข้าฝั่งซ้ายนะครับสังเกตไหมครับ สังเกตไหมครับสายไฟเข้าฝั่งซ้ายนะครับฝั่งนี้ นะครับเดี๋ยวผมก็จะจับแบบนี้นะครับใส่เข้าไปเลยแบบนี้นะครับ อ่า โอเคนะครับ ขดสตาร์ทนะครับอาจจะใส่ยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีสายมันจะเยอะนะครับสายมันจะเยอะอย่างอย่างเช่นตรงนี้นะครับมีหนึ่ง สอง สามสายนะครับแต่ละจุดนี่คือจะมีสามสายหมายถึงว่าสายมันจะพันกันอะไรต่างๆแบบนี้นะครับเยอะดังนั้นแล้วเราจำเป็นต้องแบบจัดเรียงสายให้ดีๆนะครับก่อนที่เราจะยัดนะครับ ก็จัดให้ดีๆอ่าตอนนี้ผมก็จะจับแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาใส่เข้าไปใน stator นะครับ อ่ะอันนี้คือ สายสายต้นรันใช่ไหมครับ สายต้นรันฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะ ใส่เข้าไปเลยนะครับ วิธีการใส่ เดี๋ยวนะฮะ วิธีการใส่ วิธีการใส่ถามว่าเราจะใส่ตรงไหนนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะก็คือเราดูขดรันเป็นหลักนะครับก็รันอยู่ตรงนี้ดังนั้นแล้วเดี๋ยวเราก็คือจะใส่ตรง ร่อง ร่องเล็กนะครับก็คือขดเล็กของของรัน ทั้งสองด้านนะครับดังนั้นแล้วเราก็จะใส่ตรง ช่องที่ เดี๋ยวผมจะใส่ช่องที่สี่นะครับช่องที่สี่ นะครับอ่าตรงนี้นะครับอ่าไม่ใช่ช่องที่สี่อ่าช่องที่ห้ากับสองนะครับห้า ห้า ช่องที่อ่าตรงนี้หนึ่งใช่ไหมนะครับอ่า อ่าตรงนี้ช่องที่หนึ่งใช่ไหมครับช่องที่หนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้านะครับ เลขหกตรงนี้ใช่ไหมครับอ่าดังนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะใส่ตรงช่องเนี้ยนะครับช่องของขดรันเล็กตรงนี้แล้วก็ ไปหาอีกช่องหนึ่งของขดรันเล็กใน ในชุดต่อไปนะครับสรุปแล้วก็คือเราใส่ตรงช่องนะครับทับลงไปในขดรันเล็ก นะครับอีกด้านด้านหนึ่งก็ไปหาขดรันเล็กอันนี้คือไม่ต้องจับอะไรแล้วล่ะนะครับก็คือเล็กกับเล็กใส่ด้วยกันนะครับแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราก็จะเอาไมล่าตรงนี้ออกนะครับ อ่าเอาไมล่าตรงนี้ออก อืมนะครับ เพื่อที่จะ ใส่เข้าไป ครับต่อไปนะครับ ขดสตาร์ทนะครับขดสตาร์ทขดเล็กแล้วก็ใส่เหมือนตรงนี้เลยนะครับสายไฟจะเข้าฝั่งขวานะครับอ่าแบบนี้ นะครับสังเกตนะครับสายไฟก็คืออ่าเข้าฝั่งขวาด้านนี้เดี๋ยวผมก็จะจับแบบนี้ใส่เข้าไปนะครับ ส่วนช่วงที่ใส่นะครับบางท่านบอกว่าอ่าไม่ไม่ค่อยเห็นนะครับคือคือกล้องผมมันมันมันคือมันซูมไม่ได้อะนะครับผมก็เลยอ่าก็คืออาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่า มันต้องซูมแบบขยายนะครับ ผมก็เลย ใส่ไปด้วยแล้วก็อธิบายไปด้วยบางช่วงบางตอนอาจจะไม่เห็นในช่วงที่ผมใส่นะครับ แต่ผมก็พยายามอธิบายเนาะนะครับ ว่าคือสำคัญคือไฟเข้าฝั่งไหนออกฝั่งไหนตรงนั้นสำคัญนะครับ ส่วนส่วนช่วงที่จับใส่อ่ะ <laughs> อันนั้นเพื่อนๆก็ลองเอาไปใส่ดูกันเองนะครับมันคือมันไม่ยากนะครับ ประเด็นสำคัญคือเราต้องรู้หลักการเท่านั้นเอง ว่าไฟเข้าฝั่งไหนออกฝั่งไหนเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเรารู้แล้วเราก็ไม่มีปัญหาแล้วล่ะนะครับ อ่าอันนี้ขดขดที่สองนะครับ ขดที่สองไฟเข้าฝั่งขวานะครับอ่าไฟเข้าฝั่งขวานะครับฝั่งนี้นะครับ